สวัสดีค่ะ ช่องจีรัตนา tarot จีรัตนาพยากรณ์นะคะ มาพบกันอีกครั้งนะคะเรามาดูกันว่าช่วงนี้นะคะ ผู้คนหรือคนรอบข้างค่ะ เขามีความยำเกรงหรือมีความเกรงกลัวอะไรในตัวคุณนะคะขออนุญาตไพ่ยิปซีทั้ง78ใบขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็ ทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมคลิป random นี้นะคะ ขออนุญาตเปิดดวงทุกคนนะคะถ้าเป็น คำทำนายที่ดีคำพยากรณ์ที่ใช่นะคะให้น้อมรับคำทำนายนะคะ ถ้าไม่ชอบให้เลื่อนผ่านได้เลย เพื่อที่จะไม่ติดกรรมทางวาจาต่อกันนะคะ <coughs> เรามาดูกันว่าช่วงนี้นะคะ ผู้คน มีความแบบเกรงกลัวอะไรในตัวคุณนะคะ คุณมีอะไรที่ให้พวกเขาน่าเกรงกลัว The Hermit Page of Swords นะผู้คนมีความเกรงกลัวอะไรในตัวคุณเลยนะคะณเวลานี้ณตอนนี้ว้าวผู้คนนะคะเขามีความเกรงกลัวในตัวคุณคือบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ เขารู้สึกว่าช่วงนี้เวลานี้เขารู้สึกว่าคุณนะคะเป็นคนที่เงียบมากขึ้น เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเพราะได้ไพ่ The Hermit ค่ะ คุณเป็นคนที่ช่วงนี้ค่ะ คุณอยู่กับตัวเอง แล้วพอเวลาคุณได้อยู่กับตัวเองอะค่ะ คุณก็จะมีสติแล้วก็ สามารถรู้เท่าทันจิตใจตัวเอง สามารถแก้ปัญหาในตัวคุณเองได้ เพราะว่าตัวคุณโฟกัสที่ตัวเอง คุณโฟกัสที่ปัญหาของคุณเอง คุณโฟกัสที่เส้นทางของคุณเอง คุณกลับมาดูแลใจตัวเอง คุณกลับมาฮีใจตัวเอง คุณกลับมาพัฒนาตัวเอง คุณกลับมาแบบเรียนรู้อะไรของคุณน่ะ แบบเงียบๆอะค่ะ ไม่ค่อยแบบโพสโซเชียลหรือว่าห่างไกลจากผู้คนหรือวงสังคมนะคะ เหมือนช่วงเนี้ยเขามองว่าคุณเก็บตัวเงียบ คุณอาจจะไม่ได้มีการที่จะกระตกกระตากเวลาคุณทำอะไร หรือว่าช่วงเนี้ยเขามองว่าคุณน่ะมีความน่าเกรงขามน่ากลัว เพราะว่าตัวคุณน่ะอาจจะสงบเสงี่ยมขึ้น แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เวลาคุณพูดอะไรอะค่ะ คุณจะเป็นคนที่พูดมีหลักการ แล้วคุณก็จะเป็นเหมือน The Hermit อะค่ะ คือไพ่ฤาษีอะค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความรู้แต่คุณเป็นคนที่ถ่อมตัว ตัวคุณนะคะเขาเกรงกลัวในความรู้ความสามารถของคุณ เพราะว่าเขามองว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่ตัวคุณนะคะเป็นคนที่ยังเอาออกไม่หมด มันยังกักอยู่อะค่ะ เพราะว่าตัวคุณนะคะเป็นผู้ที่แบบว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แล้วก็ รู้ในด้านอารมณ์ตัวเองรู้ในด้านจิตใจตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มองคนออก แล้วก็เป็นคนที่ให้แสงสว่างกับผู้คน เห็นไพ่ตะเกียงไหมคะ ไม่ว่าคุณน่ะจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เขามองว่าตัวคุณความจริงอะ ตัวคุณนะมีปัญหาเยอะนะคะ แต่ตัวคุณนะเวลามีปัญหาอะไรมีอะไรเงี้ย คุณจะเก็บเงียบแล้วคุณก็จะมีสติแล้วคุณก็จะเป็นคนที่สามารถแก้ไขหรือว่าเติมไฟในตะเกียงตัวเองอะแล้วก็จะรู้ในเส้นทาง แล้วคุณจะรู้ในสื่อกับจิตวิญญาณได้หรือว่าจิตใจคุณได้ว่า ตัวคุณนะคะ ไปในทิศทางไหนดี สามารถแก้ไขปัญหาตัวเองได้ สามารถให้กำลังใจในตัวเองได้ แล้วก็เป็นคนที่มีความน่าเกรงกลัวก็คือตัวคุณอะค่ะเป็นที่รัก แล้วก็ เป็นที่แบบบางคนอาจจะเป็นคนที่มี FC ชื่นชมชื่นชอบค่ะในความสามารถของคุณ ในความเป็นต้นแบบ ในความเป็นตัวอย่าง ในความดีงาม ในคุณธรรมอะค่ะ คุณเป็นคนที่คิดดีทำดีค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เขามีความเกรงใจเกรงกลัวในตัวคุณ เพราะคุณเป็นคนที่คิดดีทำดีเนาะ เพราะไพ่ฤาษีอะค่ะ เป็นคนที่จำศีล เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบวุ่นวาย ไม่ชอบเรื่องยุ่งเรื่องชาวบ้าน ชอบยุ่งเรื่องแต่แบบ <coughs> เส้นทางของตัวเอง หรือว่า <coughs> การแก้ปัญหาตัวเอง หรือว่าการให้ ส่วนมากถ้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะ ส่วนมากคนนะคะ เขาจะมาขอความปรึกษาคุณมากกว่า หรือคุณน่ะจะเป็น ให้ความรู้กับผู้คนมากกว่า เนี่ยค่ะ ที่คุณจะแบบเข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน หรือว่าเข้าไปวุ่นวาย คือส่วนมากคุณจะเป็นคนที่ชี้ทางสว่าง หรือว่าแก้ไขปัญหาในชีวิตผู้อื่น ถ้าสมมุติถ้ามันไม่ใช่เป็นผู้คนเขาจะมีความเกรงใจในความที่คุณโต มีวุฒิภาวะอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่โต แล้วก็เป็นต้นแบบ เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นคนที่มีแสงสว่างในตัวเอง เป็นคนที่มีจิตใจดี อยู่ในศีลในธรรม มีธรรมะในหัวใจ <coughs> เป็นคนที่มีความยุติธรรม เขาเกรงกลัวในความแบบ <coughs> คิดดีทำดีของคุณ เขาเกรงกลัวในความ <coughs> ที่แบบว่าคุณอาจจะมีแบ็คหลังหรือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนอาจจะมีแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บางคนอาจจะเป็น ฤาษีหรือบางคนอาจจะเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่คุณรักและก็นับถือ หรืออาจจะผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะที่ให้เป็นแบ็คหลังให้คุณ <coughs> เป็นเส้นทางให้คุณมีการเติบโตหรือว่าบางคนบางท่านนะคะ อาจจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ และ <coughs> เขามีความเกรงกลัวในตัวคุณคือในเรื่อง คุณนะคะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าลองกล้าทำอะไรในรูปแบบแปลกๆใหม่ๆ แต่ในความที่กล้าของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ <coughs> กล้าในสิ่งที่ดีๆค่ะ กล้าในสิ่งที่ดี กล้าในเรื่องดีๆ กล้าที่จะ ปรับปรุงตัวเอง กล้าที่จะแบบ ปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองอะบางคนเขาอาจจะแบบแบบมีความเกรงกลัวในตัวคุณที่ว่าเวลาคุณคิดที่จะทำอะไรคุณก็คือแบบทำเลย หรือว่าถ้าเวลาคุณไม่ทำอะไรคุณก็แบบล้มเลิกเลย ล้มเลิกกลางคัน หรือว่าถ้าเวลาคุณ มีปัญหาอะไรคุณก็สามารถกล้าที่จะลองกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในเส้นทางชีวิตสมมุติถ้าคุณทำอาชีพนี้คุณก็เปลี่ยนเป็นอีกอาชีพหนึ่งซึ่งทุกคนอะมีความแบบมีเกรงกลัวเกรงใจ เกรงกลัวในความที่อุ้ยคุณกล้าคือเป็นคนที่ใจใหญ่เป็นคนที่ ใจนักเลงเป็นคนที่แบบกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดในสิ่งตรงนี้ที่เขามีความเกรงกลัวคุณคือว่าคุณกล้าตัดจบอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่มันเป็นปัญหาหรือมันเป็นสิ่งที่ toxic ในชีวิตหรือว่าคุณกล้าที่จะเดินหน้าค่ะเดินหน้าเพราะว่าคุณคิดว่าคุณจะเป็นคนที่ มี เป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครแล้วคุณเป็นคนที่เดิน เดินตามที่คุณฝันนะเดินตามที่ใจคุณปรารถนา เพราะว่าตัวคุณนะคะจะเดินไปไหนก็มีแต่คนรัก เพราะว่าคุณเดินไปไหนก็แบบถือดอกไม้บริสุทธิ์ไปตลอดตามทางเห็นไหมคุณไม่มีพิษไม่มีภัยใครแล้วก็ในสิ่งที่คุณเดินไปอะค่ะ คุณเชื่อในพลังศรัทธา เชื่อใน sixth sense ของตัวคุณ เชื่อ ในตัวตนของคุณนะคะว่าคุณอะ การเดินทางของคุณ การใช้ชีวิตของคุณเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ มันเป็น step ของคุณ มันเป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้ว มันเป็นสิ่งที่คุณศรัทธา แล้วเวลาเขาเกรงกลัวในความที่เวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่อะค่ะ หรือคุณเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ บางคนเขาคิดว่าบางคนไม่กล้าลอง ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง หรือไม่กล้าที่จะทำแล้วก็ไม่กล้าที่จะลองอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วคิดว่าถ้าสมมติถ้าทำก็คงจะทำไม่ได้ แต่คุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่ไม่กลัวที่จะล้ม คุณเป็นกลัวไม่กลัวที่ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณไม่กลัวที่ชีวิตที่จะดาว แต่คุณนะเป็นคนที่เวลาสั่งทำอะไรก็แล้ว แต่คุณจะเป็นคนที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน แล้วก็ใฝ่ดี มีความศรัทธาในตัวเอง มีความคิดว่าถ้าตัวเราคิดดีทำดี หรือว่ามุ่งมั่นในสิ่งที่ดี หรือว่า สิ่งที่ดีๆอะค่ะ มันสามารถปรับเปลี่ยนชีวิตให้ชีวิตเราอะสดใส แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ ไปในทางที่ดี แล้วก็มองเห็นเส้นทางที่จะนำไปสู่ความสุขความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ แค่ตัวเราไม่หยุดที่จะเดินนะคะแล้วเขาก็มองว่าตัวคุณนะคะมีความวิริยะมีความอุตสาหะมีความพยายามในสิ่งนี้ค่ะ ที่เขามีความเกรงกลัวเกรงใจในตัวคุณมากเคย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรแล้วอะค่ะ ไม่มีใครสามารถขวางคุณได้อะค่ะ ตัวคุณเหมือนนักรบอะพร้อมสู้พร้อมฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคไม่ว่าทางข้างหน้ามันจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณคิดว่าฉัน ยังไงก็แล้วแต่ชีวิตฉันต้องมีการเปลี่ยนแปลงถึงจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่คุณนะเดิน เดินเดินไปไม่หยุดคุณเดินไปไม่ เคยหยุดอะค่ะ ไม่เคยหยุดนิ่ง ดีกว่าสมมติถ้าถึงทำอะไรไม่สำเร็จถึงมันจะช้าหน่อยถึงว่ามันจะเหนื่อย หน่อยในระหว่างทางมันจะเจอปัญหามันจะเหนื่อยหนัก มันต้องใช้ความวิริยะมันต้องใช้ความพยายามเหนื่อยหนักกว่าคนอื่นหน่อย แต่คุณคือกล้าที่จะเดิน เพราะว่าทุกก้าวที่คุณเดินนะคะมันพาให้คุณไปสู่เส้นชัยชนะของคุณไปสู่ความฝันของคุณไปสู่โอกาสที่ดีๆ โอกาสที่ใหม่ๆอะค่ะ The Fool ค่ะ คือคนเป็นคนที่สามารถไปไหนก็ได้ค่ะ ที่หิ้วกระเป๋าเป้เล็กๆ น้อยๆอะค่ะกับแบบกระเป๋าคู่ใจของคุณนะคะ แล้วก็แต่งตัวยังไงก็ได้ของคุณนะคุณไปตามฝันตามศรัทธา คุณมี passion ในตัวเอง คุณมีเส้นทางในตัวเอง คุณมีครูบาอาจารย์ หรือคุณมีแบบ back หลังที่ดีก็คือ แล้วคุณก็เป็นคนที่คิดดีทำดี คุณเหมือนว่าเข้ามาแล้วแบบเขากลัวเกรงอ่ะคุณอาจจะมาเข้ามาเปลี่ยน คุณมีทิศทาง คุณมีแนวความคิดที่ไม่เหมือนใครอะค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ เขามีความเกรงอกเกรงใจในความเป็นคุณนะคะ ในความที่แบบ จิตใจบริสุทธิ์อะค่ะคิดดีทำดีในความศรัทธาในตัวคุณมีความเกรงใจในความเป็นผู้ใหญ่มีความเกรงใจในความที่คุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดแต่เป็นคนที่ถ่อมตัวเป็นคนที่ไม่โอ้อวดเป็นคนที่มีความรู้จริงๆเป็นคนที่แก้ไขปัญหาตัวเองได้เก่งอะค่ะปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เก่ง แล้วก็เกรงใจในความพยายามในความแบบอุตสาหะของคุณนะคะเขาเกรงกลัวในตัวคุณมากค่ะเพราะคุณเป็นคนพูดจริงทำจริงเนาะ